สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการโอนเงินจาก Bitkub ไป Binance ทำยังไงให้ได้กำไรหรือให้เสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดทำอย่างไรมาดูกันนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราเข้าที่ Bitkub ก่อน เข้าที่ Bitkub เสร็จปุ๊บ นี่เข้า Bitkub นะครับ เข้าที่ Bitkub เสร็จแล้วให้เรามองหาคำว่า Market ตรงนี้นะ Market จิ้ม Market ไป วิธีการว่าเราจะโอนยังไงให้ได้กำไรหรือเสียค่าธรรมเนียมน้อยสุดก็ให้โอนด้วยเหรียญ xlm นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ วิธี recheck ง่ายๆก็คือตอนนี้ xlm เราอยู่ที่ สี่จุดสามแปด ใช่ไหมครับ ให้เรากลับไปที่ Binance นะ กลับไปที่ Binance แล้วลองไปดูราคาของ xlm ดูซิครับว่ามันเท่าไหร่อ้าวเลื่อนลงมาดูเหรียญ xlm เห็นไหมครับ ตอนนี้เหรียญ xlm ของมันก็ของเราก็อยู่ที่ สี่จุดสามเก้า เห็นไหมครับ ก็มีราคาที่สูงกว่า Bitkub ก็คือเราโอนจากที่ถูกกว่ามาที่แพงกว่า เราก็จะได้กำไรหรือเสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดเวลาหักค่าธรรมเนียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนิยมโอนด้วยเหรียญ xlm มาดูกันว่าเขาโอนกันยังไงนะครับ บางทีโอนแล้วได้กำไร บางทีโอนแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดนะครับ แล้วแต่กรณีเนาะ เวลาที่ผมจะโอนเนี่ยก็คือผมจะดูว่าเหรียญจาก Binance เนี่ยมีราคาสูงกว่าที่ Bitkub หรือเปล่า หรืออยู่ในแนวโน้มของของขาขึ้น อ้าว เรามาดู Bitkub กัน อ้าว อันนี้เรามาดู Bitkub นะ เหรียญ xlm มันก็กำลังขึ้นเนาะ ให้เราจิ้มที่ xlm เลย จิ้ม xlm เสร็จปุ๊บ เราต้องมาซื้อ xlm ก่อนนะครับ อ่า นี่เราก็จะเห็นเหรียญ xlm เนาะ เห็นราคาตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ก็คือ สามจุดสี่จุดสามแปด เห็นไหมครับ เราจะมาซื้อที่ Market เลย ผมจะโอน หนึ่งร้อย บาท ก็ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาแล้วกันนะครับ ว่ามันเท่าไหร่เนาะ ผมโอน หนึ่งร้อย บาท งั้นเราต้องซื้อก่อนนะครับ พอเราซื้อเนี่ยเราจะเสียค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง สลึง ถ้า หนึ่งพัน ก็ตก สองบาทห้าสิบ เนาะ กดซื้อ แล้วผมก็สั่งซื้อ ซื้อยังเอ่ย อ่า ซื้อแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมีเหรียญ xlm อยู่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราเสีย อย่าลืมนะครับว่าเราเสียค่าธรรมเนียมไปแล้ว ศูนย์จุดสองห้า นะครับ จากทาง Bitkub อันนี้เราก็จะมี มีเหรียญโผล่ขึ้นมาแล้ว ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอานะครับว่าถ้าเป็น หนึ่งพัน ก็เสีย สองบาทห้าสิบ นะ แล้วมันจะมีค่าธรรมเนียมการโอนออกอีก ศูนย์จุดศูนย์สอง เหรียญต่อครั้ง ต่อครั้งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพอเงินเป็นล้านๆเนี่ยมันเสียเท่านี้หรือเปล่า ต่อครั้งก็คือเราก็เอา สี่ สี่จุดราคาปัจจุบันของไอ้นี่นะครับ ของ ของ xlm เรา สี่จุดสามแปด ใช่ไหมครับ คูณด้วย จุดศูนย์สอง มันก็จะเป็นค่าธรรมเนียมโอนออกอีก ศูนย์จุดศูนย์แปด อันนี้ไม่ว่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนก็ราคานี้นะครับ แต่การเทรด Bitkub ก็ตามค่าธรรมเนียมที่เขากำหนดก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แต่ค่าธรรมเนียมโอนออกมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ไม่ว่าคุณจะโอน หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน ก็ประมาณนี้ ผมไม่เคยโอนเป็นล้านเนาะไม่รู้มันเสียเท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่ทุกครั้งก็จะเสียแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ณเหรียญเวลานั้นนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ก็บวกกับค่าธรรมเนียมในการเทรดของ Bitkub อ่าตอนนี้เราจะมาโอนออกกันแล้ว นี่เข้าใจแล้วนะครับว่าค่าธรรมเนียมโอนออก ศูนย์จุดศูนย์สอง ของราคาเหรียญณเวลานั้น เราจะมาโอนออกกัน ก่อนจะมาโอนออกเราต้องไปเอาที่อยู่ของ Binance มาก่อน คราวนี้เราก็สลับไปที่ Binance นะครับ เข้าไปที่ Binance เสร็จแล้วก็มาที่ Wallet นะครับ มาที่ Wallet มาที่ Wallet เสร็จปุ๊บ เราจะมาฝากเหรียญกันใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ Spot นะข้างบนที่ Spot แล้วเราก็มาหาเหรียญกัน กดตรงนี้นะครับ หาเหรียญ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ xlm ก็เจอ xlm แล้วนะครับ เราจะโอนด้วยเหรียญ xlm นะครับ อันนี้เราจะโอนด้วย Network ที่เป็น Stellar ก็คือเป็นของของมันเองนะครับ พอเหรียญ xlm ขึ้นมาให้เราจิ้มไปที่เหรียญ xlm นะครับ จิ้มเสร็จแล้วก็ดูตรงนี้ครับ ตรง Deposit ก็คือเราจะฝากมันนั่นเอง Deposit ไปนะครับ กดปึ้ง กดเสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือก Network เห็นไหมครับ มันก็จะมี บี เอ็น บี Smart Chain เห็นไหมครับ กับ Stellar Network ผมเลือก Stellar นะครับ กด Stellar ไป เสร็จแล้วเขาก็จะบอก important เห็นไหมครับ please enter both memo อย่าลืมนะครับ เราต้องมี memo ด้วย แล้วก็มี address ด้วย มันจะพิมพ์ สอง อย่างนะครับ มันจะใส่ address สอง อย่าง จะไม่ใช่แบบเป็น address เลขเดียวนะครับ จะมี address อยู่ สอง ตัวก็คือมี address ของ Binance เองกับ memo ที่เป็นของ Stellar ที่เป็นของเราเอง ตอบโอเค ตอบโอเค เสร็จเห็นไหมครับ มันก็จะมี memo ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น memo ของ xlm อันนี้ก็จะเป็น address ของ xlm เห็นไหมครับ เราก็กด copy กด copy network ไปก่อน เอ้ย net address ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่ Bitkub อ่า พอถึง Bitkub เสร็จปุ๊บเรากดถอน กดถอนเสร็จ เห็นไหมครับ เขาบอกให้ระวังนะครับ โปรดเลือก Network และระบุ Memo ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวเงินมันจะไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะ ผมบอกฉันรู้แล้ว ตอบตกลง อ่า แล้วเราก็ใส่ address ไปตรงนี้ครับที่ก๊อปมาเมื่อกี้นะ เราก็ใส่ไป เห็นไหมครับ มันก็เป็น Network ก็เป็น Stellar เห็นไหม อันนี้สำคัญตรงนี้ครับ ต้องใส่ Memo ด้วย เรากลับไปที่ Binance อ่า กลับไปที่ Binance แล้วเราก็ไปก๊อป Memo มา เห็นไหมครับ เราก๊อปมา ก๊อป Memo มาเสร็จปุ๊บ เราก็กลับ กลับไปที่ Bitkub แล้วเราก็ใส่ Memo ไป กดวาง เห็นไหมครับ กดวางเสร็จปุ๊บ อ่า ผมก็กดตอบ max เลย ผมมี ผมมีอยู่เท่าไหร่ ผมมีอยู่ สี่สิบห้า xlm เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ผมกด max เลยเนี่ย เราแลกมาเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเสียค่าธรรมเนียมจุดศูนย์สอง เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยก็คือเอาจุดศูนย์สอง xlm ไปคูณกับราคาเหรียญเราณปัจจุบัน เช่นเหรียญราคา สี่จุดศูนย์ สี่จุดสามแปด ก็คูณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้ามันจะกี่บาทก็ช่างมันนะครับ ก็คูณจุดศูนย์สอง ซึ่งมันถูกมากนะครับ เสียค่าธรรมเนียมถูกมาก แล้วก็ตอบยืนยัน ยืนยันการถอน เขาบอกว่าคุณทำการถอนด้วย Trust Address ไหมผมตอบ Confirm แล้วก็บอกว่ากรุณาเช็คอีเมลเพื่อยืนยันการถอนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็ยืนยัน ยืนยันเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ใส่อะไรครับ หมายเลขโทรศัพท์เนาะ ผมใส่หมายเลขโทรศัพท์ก่อน ใส่หมายเลขโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเขาก็ให้ใส่คศที่เกิดของผมนะครับ ผมก็ใส่คศที่เกิดของผมไป แล้วก็กด submit submit อ่า ตอนนี้ครับ ก็เป็นอันการเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วในการถอน อ่า แล้วเราก็มาดูนะครับ คลิกตรงขวามือบนข้างล่าง ข้างบนเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นสถานะตรงนี้ บางทีมันจางหน่อยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตรงนี้ มันจะขึ้น pending คือหมายความว่าถ้ามันโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นว่า complete นะครับ complete เหมือนทุกอันเนี่ย เหมือนทุกอันที่เป็น complete เนี่ยครับ เพราะผมโอนบ่อยมาก xlm เห็นไหมครับ ผมโอนบ่อยมาก อ่า เห็นไหมครับ นี่ก็จะขึ้น complete ถ้าเราโอนบ่อยๆ เราก็เซฟอันนั้นไว้ใน favorite นะครับ มันจะไม่มาถามนู่นถามนี่อะไร เราก็กด แล้วก็ส่งได้เลย เห็นไหมครับ เราก็รอสักครู่หนึ่ง อ่า มันยังไม่ complete นะ มันยังขึ้น pending ครับ พอดีตัวมันเล็ก มันจางมาก เลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ยึกยักนิดนึง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปที่ Binance เนาะ ตอน ตอนที่ผมโอนนี่ตอน สิบสี่จุดศูนย์สอง ตอนนี้ผ่านไป สาม นาทีละ มาดูกันนะครับว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะขึ้น complete อ่า รอมันหน่อยแล้วกันนะ พอตอนนี้ผมโอนตอน สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ตอนนี้ สิบสี่จุดศูนย์สี่ แล้ว สาม นาทีแล้ว ลองดูนะครับ บางทีมันก็นานนะครับ บางทีเป็นชั่วโมงก็มี อันนั้นต้องเผื่อใจตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าบางทีโอนไปแทนที่เราจะได้กำไรหรือว่าเสียค่าธรรมเนียมน้อยเนี่ย มันกลายเป็นโอนไปแล้วเหรียญมันตกพอดีเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าใช้เวลากี่นาที อ่ะผมหยุดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่า ผ่านไปตอนนี้ก็ สิบสี่ศูนย์ห้า ผมโอนตอน สิบสี่ศูนย์หนึ่ง ก็ผ่านไป สี่ นาทีได้เนาะ อ่า เขาบอกว่าทาง Bitkub เนี่ยเขาก็ confirm แล้วว่าเขาโอนไปแล้ว เราก็กลับไปดูที่ Binance นะครับ กลับไปดูที่ Binance แล้วเราลองรูดดูซิ เข้าที่ Wallet นะครับ แล้วก็เข้าที่ Spot แล้วลองดูซิครับว่ามันมาหรือยัง xlm ต้องรอนิดนึงครับ พอทาง พอทาง Bitkub Confirm มันก็จะเข้าสู่ทาง Binance ก็รอนิดนึง ก็จริงๆมันก็ไม่กี่นาทีแล้วครับเนาะ แต่พอดีทำคลิปไปดูมันดูเหมือนใจร้อน อ่า ลองดูกันนะครับว่าเข้าไหม เราก็รูดดูนะครับ อย่าลืมนะครับ Wallet แล้วก็ Spot นะ แล้วเดี๋ยวจะมี xlm โผล่ขึ้นมา ลงมาดูซิครับว่ามาถึงเนี่ยมันจะเป็นกี่บาท ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอานะครับ หลังจากที่ Bitkub confirm รายการเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไปหนึ่งนาทีก็ยังไม่เข้านะ ลองดูนะครับว่าใช้เวลานานไหมหลังจากที่ Bitkub confirm แล้ว ซึ่ง Stellar ก็เป็นตัวหนึ่งที่โอนแล้วก็เร็วพอสมควรนะครับ พอดีทำคลิปมันเลยดูเหมือนช้า หนึ่งนาทีผ่านไปนะครับ สองนาทีแล้ว ตอนนี้สองนาทีละ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สองนาทีผ่านไปนะครับ ตรงนั้นใช้เวลาสี่นาทีในการ confirm นะ ตรงนั้นสี่นาทีมาดูตรง Binance นะครับว่าใช้เวลากี่นาที ตอนนี้ก็ สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด อ่า สองนาทีละ อ่า เดี๋ยวพักไว้หน่อยแล้วกัน จะได้ไม่นานมากคลิปเนาะ เดี๋ยวลองดูว่าใช้เวลากี่นาที อ้าว ตอนนี้ก็ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เนาะ ก็ผ่านมาประมาณ ห้า นาที เหรียญ xlm ก็เข้ามาแล้ว พอดีผมขอโทษเมื่อกี้นี่ผมซื้อเหรียญไว้ สองร้อย เหรียญ ผมทำการซื้อให้ดูเฉยๆนะครับ ผมซื้อไว้ สองร้อย บาทเนาะ สองร้อย บาทพอโอนมาทางนี้นะครับ ก็กลายเป็น สองร้อยสาม บาท เห็นไหมครับ ก็ยังได้กำไรนะ ผมทำซื้อไว้แล้วร้อยหนึ่ง พอดีผมมาทำคลิปผมซื้ออีกร้อยหนึ่งนะครับ เป็น สองร้อย บาทเนาะ พอเป็น สองร้อย บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมก็ไปคำนวณดูนะครับ สองร้อย บาทคูณด้วย จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เสียไปเท่าไหร่ครับ ตอน ตอนซื้อเนาะ มาดูนะครับ ก็ซื้อจากนั้น สองร้อย บาทนะครับ คูณ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมการโอนอีก จุดศูนย์แปด ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า ศูนย์จุดห้าแปด สตางค์นะครับ ก็คือเรา เรา เราใช้เงินไปทั้งหมด ห้า ตีซะหกสิบ สตางค์แล้วกันนะครับ แต่เราโอนมาเราได้เป็น สอง บาท เอ้ย สองร้อยสาม บาท เห็นไหมครับ สองร้อยสาม บาท สี่สิบ กว่าสตางค์ เห็นไหมครับ ก็คือเหรียญมันอยู่ในทิศทางที่ขึ้น แล้วก็ค่าของเหรียญใน xlm มันสูงกว่าของ Bitkub นั่นเอง มันเลยทำให้เราได้กำไรจากการโอนด้วยนะครับ เห็นไหมครับ พอได้เป็น xlm เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็จะมาขายเหรียญนี้กัน ก็จิ้มไปที่เหรียญนี้เลยครับ จิ้มไปที่เหรียญนี้เลยเนาะที่มันโผล่ขึ้นมา แล้วกดเทรด นี่ครับ เทรด xlm ยู เอส ดี ที เนาะ พอเราจะใช้ ยู เอส ดี ที ในการเทรดก็กดจิ้มเลย อ่า เราก็จะมาขายเหรียญ xlm กันนะครับ ขั้นแรกเลยก็ที่ผมบอกเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาจิ้มที่ sell ขายที่ sell นะครับ อันนี้ผมจะขายเป็น Market เลยนะครับ Market ตรงเนี้ยมันจะเท่าไหร่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ Market ถ้าเราขายเราจะขายได้ที่ตัวล่างนะครับ คือเราจะขายได้ถูกกว่าเนาะ เอาเป็นว่าไม่ต้องงงมากครับ มาถึงก็รีบ Market เอาละกัน เราดูจากเงินบาทเป็นหลัก เพราะว่า convert ไป convert มามันจะงงนะครับ อย่างตอนนี้ขายได้ สี่จุดสามเก้า จริงๆมันอาจจะน้อยกว่านี้นะครับ เวลาเราขายนะครับ แต่นิดหน่อยไม่มากนะครับ ไปคำนวณเอาแล้วกันเนาะ พอดีอธิบาย เยอะเดี๋ยวมันจะงงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เวลาเราขายเราจะขายได้เท่ากับตัวที่แพงที่สุดตรงนี้ก็คือนะครับไม่ใช่ค่านี้นะ มันจะเป็นค่านี้แทน เอาเป็นว่ายังไงก็ได้กำไรจากการโอนมาแล้วกันนะครับ อ่าทีนี้ผมก็กด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ สี่สิบหกจุดสาม เหรียญเนี่ย มันจะได้ประมาณ สองร้อย กว่าๆแต่ตอนนี้มันไม่ได้โชว์เนาะ จะได้ไม่งงว่ามัน convert เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่ามันไม่ได้มากมาย ถึงเงินจะมากก็ตามก็ค่าธรรมเนียมก็ไม่ได้สูง เขาเรียกอะไรนะ ค่าธรรมเนียมในการโอนก็ไม่ได้สูง แล้วก็เรายังมาได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนอีกก็กด sell นะครับ เสร็จแล้วก็กด confirm total order value should be more อะไรเนี่ย ก็ market แล้วนี่ครับ ผม sell market อันนี้นะ เสร็จแล้วก็เลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กด sell แล้วก็กด confirm total order อ๋อ โอเค มาถึงนี่แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ที่ทำให้ดูนี่มันกด sell ไม่ได้ คือจริงๆแล้วมันจะต้อง sell อย่างน้อย สิบ เหรียญเนาะ อ๋อ ก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับว่าพอโอนมาแล้วเนี่ยมันได้มันได้กำไรนะ ผมแนะนำว่าเวลาโอนมาก็อยากให้โอนเกินสัก สิบ เหรียญเนาะ ก็ สามร้อย กว่าบาท ก็คือราคาเหรียญณเวลานั้นมัน สามสิบเจ็ด บาท ก็น่าจะโอนสัก สามร้อยเจ็ดสิบ บาท หรือ สี่ร้อย บาทนะครับ เพื่อที่เวลาพอโอนมาเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้เทรดกลับมาเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ได้เลย อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ผมพลาดหลายครั้งเลยบางทีโอนมาแค่ สามร้อย บาทมันไม่พอค่าเทรดนะครับ ก็ขอจบการรีวิวการโอนเงินจาก Bitkub มา Binance แบบอาจจะได้กำไรหรือเสียค่าธรรมเนียมน้อยสุด แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ